เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิลัย สมทรง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงคลับสุขภาพข่าวเสาร์อาทิตย์ที่เป็นพิเศษ LTMFM95 ลูกทุ่งมหานคร กับนายแพทย์วิวัฒน์ วิริยกิจจา ท่านอดีตผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ สวัสดีคุณหมอนะคะ
สวัสดีครับคุณศิวิไลและสวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการ FM95 ทุกทุกท่านนะครับเชิญเชิญถามคำถามเลยครับ
อ่ะมาคำถามแรกเลยนะเป็นคำถามค้างเก่า มาจากกาฬสินธุ์ค่ะคุณหมอคะ คุณพี่บุญมีอายุหกสิบสองปี เป็นโรคกระดูกบางมาก หมอบอกกระดูกไม่รับแคลเซียมแล้ว อยากทราบว่าถ้าจะกินไข่ต้องกินวันละกี่ฟอง กินกับข้าวหรือกินไข่ต้มธรรมดา เพราะตอนนี้ผอมลงมากแล้วนะคะ
เดี๋ยวครับ
กินอะไรถึงจะช่วยได้อะค่ะ
คนนี้คือคือคนเขาลูกเขาถามให้ลูกหรือว่าเขาถามตัวเองเนี่ย
ถามตัวเองค่ะอายุหกสิบสองพี่บุญมีหกสิบสองปีค่ะ
อายุเท่าไหร่ หกสิบสองอ๋อหกสิบสองปีนะ
ค่ะ
เอ่อถ้าสมมติว่าเป็นกระดูกบางมากเนี่ยบางทีมันมีหลายโรคนะครับโรคที่เกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมนในร่างกายของเรา
ค่ะ
ฮอร์โมนของเราในร่างกายของเราโดยเฉพาะต่อมไทรอยด์เนี่ยมันจะมีต่อมพาราไทรอยด์ ที่มันจะเป็นต่อมเล็กๆอยู่ในตรงตรงคอเราเนี่ย
อืม
ตรงนี้มันจะควบคุมเรื่องแคลเซียมในกระแสเลือดเรา ถ้าคนไหนต่อมตรงนี้มันไม่ค่อยทำงานนะก็จะเป็นคนที่
ค่ะ
มือชักเกร็งเป็นตะคริวอะไรบ่อยอย่างเงี้ยนะ ถ้าถามผมนะครับผมว่าจะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์โดยเฉพาะแพทย์เกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมนโดยเฉพาะนะ
อืม
เอ่อถ้าถามว่ากินไข่ดีไหมดีครับกินไข่ต้มก็ได้ไข่ลวกก็ได้นะครับ กินวันละกี่ฟองผมบอกเลยครับว่ากินวันละกี่ฟองก็ได้เดี๋ยวนี้นะการกินไข่เนี่ยกินวันละสี่ฟองก็ได้ จะช่วยทำให้ ร่างกายเราได้รับโปรตีนได้รับสารอาหารได้พอเพียง นะครับแต่จากนั้นมาเนี่ยแพทย์ ผมคิดนะครับว่าถ้าผมเป็นแพทย์ที่ดูแลเนี่ยผมคงต้องให้กินแคลเซียมด้วยแต่จะต้องให้วิตามินดีด้วยนะ วิตามินดีมันก็มีหลายอย่างวิตามินจากการกินก็มีวิตามินจากการฉีดก็มี นะครับตอนนี้ต้องแล้วแต่แพทย์ก็พิจารณาอีกทีหนึ่ง แต่กินได้ครับถ้าจะให้ดีก็กินไข่ต้มหรือไข่ลวกดีกว่าจะกินไข่เจียวไข่ดาวซึ่งมันจะมีน้ำมันเยอะเกินไป
อืม
นะครับ
ค่ะอือหือ ผอมลงมากก็แสดงว่ากินอาหารได้แบบไม่ไม่จำกัดใช่ไหมคะหรือยังไงคะ
ใช่ครับกินไข่ไปได้เยอะๆเลยนะครับวันละสี่ฟองก็ได้นะครับทุกวันไปเลย นะครับ
ค่ะอืมค่ะ เอ่อคุณยายสุนาค่ะอายุแปดสิบปีมาจากจังหวัดเลยนะคะตอนนี้มีอาการเจ็บเข่าทั้งสองข้างแล้วค่ะเป็นมาหลายปีแล้วหมอแนะนำให้ผ่าแล้วแต่ว่ายังไม่กล้ากลัวจะเป็นหนักกว่าเดิมจะมีวิธีอื่นในการรักษาไหมคะ
ไม่มีครับ คุณยายกรุณาเชื่อหมอเถอะครับว่าถ้าเขาแนะนำว่าผ่าเนี่ย เราผ่าแต่มีข้อข้อแนะนำจากหมอวิวัฒน์อีกอย่างนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหมอเข้ามาผ่าเขาจะบอกว่าให้เราผ่านะ
อืม
แล้วก็บอกว่าคุณยายคุณยายจะเอาเข่าภายในประเทศหรือเข่าจากเมืองนอก บอกคุณยายบอกว่า ดิฉันไม่มีสตังค์นะคะ แล้วแต่คุณหมอแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นแล้วถ้าเราบอกว่าเราจะเอาเข่าเอาเมืองนอก มันดีหน่อย จะเพิ่มอีกสองหมื่นอะไรเงี้ยนะ เอาเป็นว่าบอกว่าฉันไม่มีสตังค์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่เขาหมอก็จะผ่าเอาเข่าเมืองนอกหรือเมืองไทยก็แล้วแต่นะ
อืม
แต่การที่กระดูกมันเสื่อมผมผมเดาว่ากระดูกข้อเข่าเนี่ยมันเสื่อมหมดแล้ว ทีนี้การกระดูกข้อข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันไม่มีวิธีการที่จะ
อืม
จากเสื่อมให้มันหายเสื่อมได้ นะครับเพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวคือการเปลี่ยนเข่าเพราะการเปลี่ยนเข่าเดี๋ยวนี้การผ่าตัดเนี่ยประสบความสำเร็จได้สูงมากเลยนะผ่าแค่ไม่ถึงอาทิตย์เลยก็เดินได้เลยนะ
ค่ะ อืม
นะครับ
โอ้ค่ะนอนโรงพยาบาลไม่นานแล้วนะคะ
หายเลย นะครับ
อ๋อ ค่ะนะคะผ่าเถอะนะคะไม่มีวิธีอื่นแล้ว
ผ่าเลยครับ ครับ
ค่ะอืมคุณเด่นดวงกาญจนบุรีนี่ถามให้เพื่อนนะคะเพื่อนเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบสาม อาการเนี่ยเป็นมาสามสี่วันแล้วค่ะ อ่าขับถ่ายครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะสามสามวันถึงจะขับถ่ายครั้งหนึ่งเป็นมาหลายเดือนแล้วนะคะต้องนั่งห้องน้ำนานเป็นครึ่งชั่วโมงแต่ก็ถ่ายไม่ออกแล้วก็ท้องอืดแข็งมากต้องทำยังไงคะคุณหมอ
โอ้อย่างนี้นะอย่า การที่ท้องผูกบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะ ในอุจจาระของเราเนี่ยในลำไส้อุจจาระเนี่ย มันก็คือของเสียนะถ้ามันอยู่ในร่างกายเรานาน ร่างกายเราจะดูดของเสียเข้าไปในร่างกาย ก็จะเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อะไรได้ง่าย เอ่อผมว่าต้องกินยาระบายแล้วแต่ก่อนที่กินยาระบายลองทำอย่างนี้ดูก่อนนะครับว่า
อืม
เช้าๆเนี่ยกล้วยน้ำว้าสักสองลูกแล้วน้ำอุ่นๆสักแก้วใหญ่ๆแก้วหนึ่งนะตื่นขึ้นมาก็กินเลย
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็อยู่กลางวันอยู่เฉยๆเนี่ยนะก็เขมวท้องเนี่ยผมก็คือเขมวท้องเขมวท้องขมิบก้น การเขมวท้องเนี่ยมันจะช่วยทำให้กระเพาะลำไส้เราทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเนี่ย ท้องไม่ค่อยผูกนะ แล้วจากนั้นมาเนี่ยกิน กินไอ้มะขามแขกเนี่ย ยาระบายซึ่งมันค่อนข้างจะปลอดภัยนะมะขามแขกเนี่ยถ้าสามวันถ่ายครั้งนึงเนี่ยผมว่ากินสี่เม็ดไปเลยก่อนนอนสมมติเรากินวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้เราถ่าย
อ๋อ ค่ะ
พรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องกิน นะครับพอสักแต่พรุ่งนี้ไม่และอีกวันเราไม่ถ่ายเราค่อยกิน ครับ
อืม
ถ้าเราทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเราทำนิสัยของตัวเราเองนะต่อไปนี้เราจะกินผักให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งดื่มน้ำให้มากขึ้น บางคนเนี่ยดื่มน้ำน้อย ร่างกายมันขาดน้ำจะทำให้มันดูดน้ำจากจากอุจจาระเนี่ยกลับคืนเข้าไปในร่างกายก็จึงทำให้เราเนี่ยท้องผูก เอ่อคนไหนกินมะม่วงสุกเยอะๆเนี่ยก็จะระบายดีนะ นะครับ
ค่ะ
มะม่วงสุกมะละกอสุกอะไรเงี้ยนะ
โอ้ช่วงนี้
กินเข้าไปเนี่ยจะทำให้
มะม่วงสุกเยอะ ค่ะ
ใช่ครับกินเข้าไปเยอะๆนะครับก็จะทำให้ระบายได้ดีกล้วยน้ำว้าก็ได้กล้วยน้ำว้าก็ขอให้มีกล้วยน้ำว้าสุกนะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วกินเอ่อ ไอ้ไอ้ยาระบาย นะครับ มะขามแขกเนี่ยได้นะกินได้ไม่ไม่อันตรายอะไรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณประไทยจากโคราชนะคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดกินเผ็ดไม่ได้มาหลายปีแล้วนะคะเผ็ดนิดนึงก็ไม่ได้เลยไม่ทราบเกิดจากอะไรแล้วก็กินอะไรก็จะมีรสเปรี้ยวมาก่อนรสชาติอื่นๆค่ะคุณหมอ คืออะไร ค่ะ
ครับมันเป็นที่ระบบ เยื่อบุ อ่อนๆในร่างกายของเราเนี่ยอ่อนแอ ถ้าสมมติเป็นอย่างนี้นะก็มักจะหนึ่งนะปากจะเป็นแผลได้ง่ายอันที่สองก็คือฉี่ครับ
อืม
แสบครับ อุรูทวารก็จะแสบอยู่เรื่อยเลยอย่างเงี้ยนะครับกินพริกนิดนึงเนี่ยเวลาถ่ายก็จะแสบ เอ่อส่วนใหญ่นะมันเกิดจากการที่ร่างกายเราขาดวิตามินนะ ถ้าถามผมนะผมอยากให้กินวิตามินบำรุงเลือดคนท้องนะลองกินหนึ่งเม็ดเช้าเย็นไปเลย นะครับ แล้วก็จะกินไอ้ใบแปะกล้วยไม่ต้องสกัดด้วยนะสองแคปซูลเช้าเย็นไปด้วยเนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายเรา มีวิตามินจะช่วยทำให้เนื้อเยื่ออ่อนๆของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ส่วนเรื่องไอ้ต่อมรับรสที่มันเพี้ยนไปเนี่ยนะครับการกินวิตามินกับการกินใบแปะกล้วยเนี่ยจะทำให้ระบบประสาทของเราทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะให้ปากเรามีรสชาติที่มันเป็นปกตินะ ท่านอาจจะเอาน้ำอุ่นสักครึ่งแก้วนะแล้วก็เกลือสักครึ่งช้อนชาใส่เข้าไปคนทุกคนแต่ท่านแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็อมอมน้ำเกลือตรงเนี้ย ไว้สักพักหนึ่งนะแล้วก็บ้วนทิ้งแล้วก็บ้วนน้ำออกไป ถ้าทำนี้บ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เยื่อบุปากของเราลิ้นต่อมรับรสของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ในปากเราก็จะจะแข็งเนื้อเยื่อมันจะแข็งแรงขึ้นจะไม่ค่อยเจ็บง่ายจะ
อืม
อาจจะทานอาหารเผ็ดได้มากขึ้น เออวันนี้ผมก็มีญาติมาจากเมืองจีนนะตัวเต๋าอ่ะเขาก็กินเผ็ดไม่ได้เลยอ่ะเขากินอาหารแบบจืดๆเลยล่ะนะครับกินอาหารไทยไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนด้วยนะครับ
ค่ะ อื
อ่าไม่เป็นไรครับยังไม่ถือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงครับ
ม ค่ะนะคะ เออแล้วรสชาติเปรี้ยวนี่มาจากไหนครับทำไมมันมาก่อนรสชาติอื่นมันหรือมีประเด็นความรู้สึกเหรอคะ
มันเป็นที่ระบบประสาทมันมันมันเพี้ยนไปครับ เดี๋ยวกินวิตามินแล้วก็กินใบแปะกล้วยแล้วจะช่วยทำให้ระบบประสาทเนี่ยมันกลับคืนมาสู่สภาวะปกติได้บ้างนะแต่ได้แค่ไหนผมก็ยังไม่กล้าบอกนะ
อ๋อ
แต่จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันเพี้ยนที่ระบบประสาทมันเพี้ยน
อืม
นะครับเหมือนกับต่อมรับรสมันเพี้ยนนะครับ
ค่ะ คุณอารีค่ะอายุหกสิบเอ็ดจากจังหวัดเชียงรายเป็นโรคพาร์กินสันมาสองปีแล้วนะคะมีโอกาสจะหายไหมคะคุณหมอ
เอาอย่างนี้นะครับพาร์กินสันเนี่ยมันคือการที่สารเคมีในระบบประสาทเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับ หายไหม เอาจะต้องตอบว่า หายแต่มันไม่หายขาด มันขึ้นอยู่ที่ว่าไอ้สารเคมีเนี่ยมันสมดุลอยู่แค่ไหน
อืม
แต่จงเชื่อมั่นนะครับหกสิบเอ็ดปีเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าท่าน ท่านเชื่อหมอวิวัฒน์นะ หมอวิวัฒน์บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดโรคจากพันธุกรรมหรือโรค ภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเนี่ย หรือจะสู้พฤติกรรม พฤติกรรมในที่นี้ก็คือหมายความว่าพฤติกรรมสุขภาพที่มันเป็นการส่งเสริมสุขภาพเนี่ย เช่นท่านจัดการเรื่องอาหารการกินนะท่านกินผักสดกินผลไม้กินอาหารที่มันเป็นธรรมชาตินะและจากนั้นก็ออกกำลังกายหกสิบเอ็ดเนี่ยผมว่าถ้าร่างกายท่านแข็งแรงเนี่ยต้องไปวิ่งรอบสนามสักวันแล้ว
ค่ะ
สามรอบห้ารอบเนี่ยทุกวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ใช่ไหมครับว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหายเลยภูมิแพ้ก็หาย
อืม
พาร์กินสันที่ต่างๆก็หายนะครับส่วนเรื่องของการรักษาท่านก็ทำตามหมอเขาเถอะครับ แล้วถ้าท่านอาการดีขึ้นเนี่ยหมอก็ค่อยๆค่อยๆลดยาลงไปเอง แต่จงเชื่อนะครับว่า พฤติกรรมของเราเนี่ยถ้าพฤติกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพเราเนี่ยมันช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นได้นะมันแก้ไขปัญหาได้นะ
ค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยบางทีเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็จัดการเรื่องอาหารการกินเนี่ยบางทีไม่ต้องกินยาเลย น้ำตาลก็จะลดลงไปได้นะครับที่ผมยกน้ำหนักทุกวันเนี่ยเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะเป็นเบาหวานเพราะแม่ผมเป็นเบาหวาน
อืม
ผมยกน้ำหนักปุ๊บเนี่ยมันจะใช้พลังงานจากน้ำตาลไปเยอะ
อ๋อ
นะครับผมก็ทำเหมือนทุกวันไปเลย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เป็นนะแต่ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นหรือเปล่าก็ไม่ไม่กล้าบอกครับไม่มีอะไรที่แน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมนุษย์เรา
อืม
นะครับ แต่ต้องเชื่อมั่นในเรื่องของวิธีการปฏิบัติตัว ถ้าเราทำตัวให้มันเป็นการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยยังไงมันก็ดีขึ้นครับ อย่าถามเลยครับว่าหายขาดไหม คนเราเนี่ยหายขาดอยู่อย่างเดียวนั้นดอกไม้จันทร์
อืม
<laughs> คือตายไปเท่านั้นนะครับมันถึงจะไม่เป็นโรค นะครับ
ค่ะโอ้นะคะทำใจเลย ขออีกสักท่านหนึ่งนะคะจากเชียงรายเช่นกันค่ะคุณสุการดาอายุหกสิบสองนะคะเป็นรองช้ำมาสองเดือนซื้อยากินเองค่ะตอนนี้หายเจ็บแล้วรองช้ำแต่เปลี่ยนมาเป็นเจ็บเอ็นร้อยหวายแทนไม่ทราบเกิดจากอะไรแล้วก็ต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
ทั้งเอ็นร้อยหวายกับรองช้ำเนี่ยมันก็อยู่ตำแหน่งใกล้ๆเคียงกัน เอ่อ เอ็นร้อยหวายเนี่ยบางทีต้องดูรองเท้าเนี่ยถ้าท่านไม่รู้หกสิบสองปีไม่รู้ท่านใส่รองเท้าคัชชูอะไรหรือเปล่า บางทีไอ้ตรงส้นรองเท้าเนี่ยมันไปกดโดนตรงเส้นเอ็นเอ็นร้อยหวายของเราเนี่ยเอ็นร้อยหวายคงคงเข้าใจนะครับตรงตรงหลังเท้าเราพอดีเลย ตรงนี้นะครับถ้าสมมติรองเท้ามันไปกดโดนเนี่ยก็ทำให้เกิดเอ็นร้อยหวายอักเสบ ท่านกินยาแก้รองช้ำต่อสิ แล้วจากนั้นมาก็ลองไปหาซื้อครีมที่มันลงท้ายด้วยคำว่าเจลเนี่ยแล้วก็มาทา แล้วก็ ว่างๆตอนคืนนั่งดูทีวีอยู่ก็เอากระเป๋าน้ำร้อนมานะแล้วก็เอาเท้าของท่านทั้งสองข้างเนี่ยวางทับบนกระเป๋าน้ำร้อน เพื่อช่วยทำให้หายเร็วขึ้น แล้วก็พยายามช่วงนี้อย่าอย่าเพิ่งเขย่งเท้านะการเขย่งเท้าจะทำให้เอ็นร้อยหวายเนี่ยมันรับน้ำหนักมากแล้วจะทำให้มันเกิดการอักเสบ
อืม
เดี๋ยวหายได้ครับไม่เป็นไรครับอย่าเพิ่งได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าไปหาหมอแล้วหมอเขาจะฉีดยาเข้าไปที่เอ็นร้อยหวายเนี่ย ก็กรุณาบอกว่าคุณหมอเอาไว้ก่อนได้ไหมคะ นะครับถ้าฉีดเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเอ็นร้อยหวายมันจะขาดได้ง่าย นะครับมันจะ เปื่อยมันจะเป็นอันตราย ใช้วิธีการกินยาหรือฉีดยาที่สะโพกก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปฉีดที่เส้นเอ็นนะนะครับผม โอเคก็ถ่ายได้ครับดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็อย่าเพิ่งกินน้ำหวานกินน้ำหวานเนี่ยจะทำให้พวกกระดูกเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยอักเสบได้ง่ายครับ
ค่ะ อืม ค่ะได้ค่ะ มีของ คุณป้านิดนะคะอายุแปดสิบจากอุตรดิตถ์นะคะอายุมากแล้วกินแคลเซียมถือว่ายังมีประโยชน์อยู่ไหมคะคุณหมอสั้นๆค่ะนี้
ครับ กินแคลเซียมเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับแต่มีประโยชน์น้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับถ้าก็ถ้าถามบอกว่าแคลเซียมอย่างอย่างไรที่จะมีประโยชน์นะแคลเซียมเป็นแบบเม็ดฟู่จะมีประโยชน์มากกว่าที่เป็นเม็ดธรรมดาเพราะแคลเซียมมันมีหลายหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าอยากจะให้มีประโยชน์มากๆแคลเซียมเนี่ยก็คือกิน ปลากระตักปลาซิวปลาไส้อะไรปลากรอบๆอย่างนั้นนะกินไปทั้ง ปลาทูนะทอดให้มันกรอบๆเลยนะกินไม่ต้องเหลือให้แมวเลยอ่ะ <laughs> อย่างนั้นน่ะนั่นคือแคลเซียมธรรมชาติที่เราจะได้เข้าไปในร่างกาย มันจะดูดซึมได้ดีกว่าเพราะแคลเซียมเม็ดๆเนี่ย มันเป็น กินแล้วปัญหาอันนึงคือท้องผูกนะ ผมเนี่ยครับผมไปบางบางครั้งบางช่วงเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะผมถ่ายบ่อยอย่างเงี้ยนะช่วงนี้ผมกินผลไม้เยอะผมก็รู้สึกมันถ่ายเหลวๆถ่ายบ่อยผมผมก็กินแคลเซียมเข้าไปสบายเลยนะก็ท้องก็เลยไม่ถ่ายเป็นปกติเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ใช้ข้อเสียของของยามาเป็นประโยชน์ในการทำ นี่คือการหลักการที่เราจะใช้เรียกว่าประยุกต์ใช้ได้ กินมีประโยชน์ครับแต่ระวังมันจะท้องผูกแล้วกันแต่ประโยชน์ที่จะได้จริงๆอ่ะแคลเซียมจากธรรมชาติดีที่สุดครับ
อืม
ปลาซิวปลาสร้อย
ค่ะ
ปลาทูกรอบๆอะไรเงี้ยนะพวกเนี้ย
อืมฮึ
กินไปเลยนะเคี้ยวให้มันแหลกๆแล้วกินไปเลย มันจะได้แคลเซียมที่เต็มที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณอารยานะคะนี่ถามให้น่าจะเป็นลูกอายุยี่สิบปีนะคะมีอาการเจ็บคอแต่ไม่มีน้ำมูก ไม่มีไม่มีไข้อะไรเลยนะต้องกินยาไหมคะหรือว่าหายให้หายไปเองเจ็บคออย่างเดียว
ที่จริงแล้ว เอ่อผมอยากให้ถ้าถ้าท่านสามารถทำได้นะท่านไปซื้อชุดตรวจโควิดมาตรวจสักหน่อยเดียว นะครับตอนนี้นะ
โอ้ช่วงนี้ระบาดอีก ค่ะ
ตอนนี้นะครับคนไหนเจ็บคอแล้วน้ำมูกไหลนะถ้าน้ำมูกไหลด้วยนะ โอกาสจะเป็นโควิดสูงเลยล่ะนะครับ ท่านไปตรวจดูนะถ้าสมมติว่าไม่เป็นโควิดนะท่านก็ไม่ต้องกินยาก็ได้นะท่านก็เอา
อืม
เอ่อซื้อน้ำยาอมบ้วนปากมา มากลั้วคอสักหน่อยนะแล้วก็แปรงฟันให้สะอาด นะครับแค่นี้ก็พอละไม่ต้องกินยาหรอกบางครั้งเนี่ยพอคนเจ็บคอปุ๊บคนมักจะกินยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะไปเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีความจำเป็นขาดทุนนะ
ค่ะ
เราเสียประโยชน์เปล่าๆแต่ตอนนี้ไปตรวจโควิดสักหน่อยก็ดีนะแล้วยังไงก็ใส่แมสสักหน่อยนะ
อืม
เพื่อที่เราจะได้ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่น นะครับตอนนี้เยอะเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ไม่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 มีรายงานนะแต่
อืม
เอาเอาแค่ ผมเห็นผมสัมผัสมาเนี่ยแค่แค่รอบรอบตัวผมจะเจอเยอะหลายคนเลยล่ะนะครับ
ค่ะ อืมนะคะ คุณไพศาลจากบุรีรัมย์นะคะมีอาการภูมิแพ้คัดจมูกเป็นมาหลายปีแล้วด้วยนะคะจมูกจะตันอยู่ข้างเดียวแต่บางทีก็มีสองข้างบ้างทำให้ต้องหายใจทางปากลำบากมากเลยจะทำยังไงกินยาอะไรถึงจะช่วยได้คะคุณหมอ
อืม เอาถ้าเชื่อผมนะครับท่านลองใช้หลักการที่ผมว่า
อืม อืม
กีฬาเป็นยาวิเศษนะ เอาครัวเป็นโรงพยาบาลของบ้านกับการเอาการทำงานในการออกกำลังกายก็คือกีฬาเป็นยาวิเศษและอาหารการกินอีก
ค่ะ
ท่านลองอยู่เย็นๆนะครับไม่รู้อายุเท่าไหร่เราไม่รู้ครับถ้าอายุยังพอ
อายุหกสิบค่ะ
หกสิบนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
หกสิบเนี่ยนะครับคิดว่าถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่เนี่ยท่านลองไปวิ่งรอบสนามดิ วิ่งรอบสนามใหม่ๆแค่ท่านอาจจะสามรอบก่อนเอาแบบค่อยๆนะแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจากนั้นมาเนี่ยวิตามินซีพันมิลลิกรัมเนี่ยกินตอนหลังอาหารเช้าวันละเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยนะ จะช่วยทำให้ภูมิต้านทานของท่านเนี่ยมันกลับคืนเข้ามาสู่สภาวะปกติ คือปกติแล้วเนี่ยภูมิต้านทานของคนเราเนี่ยมันจะต้องไม่ทำให้เราแน่นจมูกคัดจมูกน้ำมูกไหล แต่การที่ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าภูมิแพ้ คือภูมิต้านทานมันมันมันเพี้ยนไปแหละมันไปทำให้เกิดปัญหากับเราภูมิต้านทานเราควรจะเป็นการปกป้องตัวเราเองไม่ให้เราเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าท่านออกกำลังกายเนี่ยกีฬาเป็นยาวิเศษจริงๆนะ ผมเนี่ยแนะนำมาหลายคนแล้วว่า แพ้ อาหารแพ้ลมพิษขึ้นนะ พอ ออกกำลังกายทุกวันมันเหงื่อออกนะหายเลยไม่ต้องกินยาอะไรเลย ขนาดหอบหืดนะยังยังหายเลยเนี่ยผมแนะนำนะวิธีการ
อืม
ผมว่าเอ๊ะเป็นบอกต้องลุกขึ้นมานั่งตอนตีสามจนถึงสว่างนะ มานั่งหลับ
อืม โอ้ทรมาน
แล้วก็ไปหาหมอที่เปาโลไอ้ทบิติเวชอะไรต่างๆมาเยอะแยะหมดเลยนะผมบอก ไปหาหมอแล้วยังต้องมานั่งหอบอยู่อย่างนี้อีกเหรอ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมก็ไปดูเขานะแล้วก็ให้คำแนะนำเขาแล้วก็ให้เขาออกกำลังกายแล้วก็ลองเปลี่ยนวิธีการการกินยานิดเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่เคยหอบอีกเลยเขานอนหลับถึงถึงสว่างได้สบาย
อืม
ต้องลองลองลองแต่ผมไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อผมนะเราพิสูจน์เราพิสูจน์กับตัวเองดู ใช้กีฬาเป็นยาวิเศษมันหายจริงๆนะ ผมเจอผมช่วยคนมาเยอะแล้วนะครับลองทำดู
ค่ะ นะคะ
วิ่งออกกำลังกายนะ
อืม
แล้วก็กินวิตามินซีนะครับ
ลองดู ค่ะ เอ่อป้าน้อยจากเชียงใหม่นะคะอายุยี่สิบสี่ฝากขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะป้าฟังคุณหมอทุกอาทิตย์เลยทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะอ๋อน่ารักมาก
ขอบคุณครับ วันนั้นนะผมไปที่เชียงใหม่นะไปคณะแพทย์นะแล้วไปเจอคนหนึ่งเขาบอกว่า
ค่ะ
ใช่คุณหมอที่เนี่ย รายการสุขภาพบอกเจ้าผมก็บอก
<laughs>
ผมผมหมอวิวัฒน์เลยครับ
ที่น่ารัก ค่ะ
<laughs> ผมบอกโอ้ดีใจมากเลยนะที่มีคนจำได้เลยนะ <laughs> มันเป็นความสุขอย่างนึงนะ
อื ม
พอมีคนเข้าเข้ามาทักเนี่ยนะตั้งแต่ไปสนามบินนะ
ค่ะ อืมดีใจมาก นะคะ
มีคนเขาบอก
ทักทายด้วย
คุณหมอคุณหมอผมขอถ่ายรูปหน่อยนะครับผมกำลังจะไป เป็นวิศวกรจะไปทำงานที่อินเดีย ผมฟังรายการคุณหมอ
อ๋อ
แล้วบอกขอถ่ายรูปเป็นที่รุ่นไหนผมก็โอ้ยินดีเลยครับเป็นเกียรติอย่างสูงนะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นความสุขของผมอะที่รู้สึกว่าเออ
อืม ค่ะเราได้เจอ
เราเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ขอบคุณนะครับ
คนที่เรารู้จักเขารู้จักเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ ใจครับผม
นี่ค่ะ ป้าน้อยบอกฝากขอบคุณมากร่างกายแข็งแรงคุณสุชาวลีอายุหกสิบห้าปีนะคะอยู่ชลบุรีตอนนี้เนี่ยเจ็บหลังตรงบั้นเอวนะคะเป็นมา สามสี่ ปีแล้วค่ะไปหาหมอทั้งหมอนวดด้วยกายภาพก็แล้วตรวจไตก็แล้วไตก็เป็นระยะสองแต่ว่าเจ็บตลอดนะคะสำหรับอาการเจ็บหลังเนี่ยทำยังไงได้บ้างคะคุณหมอ
เออ ผมเองเนี่ยอาจจะบอกว่า ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรนะ แต่แต่ลองลองเราใช้วิธีการอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
หลักการก็คือ ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ็บหลังจากอะไรจากกล้ามเนื้ออักเสบจากกระดูกทับเส้นประสาทจากหมอนรองกระดูกมันปลิ้นไปทับเส้นประสาทหรือจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแต่ถ้าท่านทำให้กล้ามเนื้อ
อืม
สันหลังของท่านเนี่ยแข็งแรงนะ กล้ามเนื้อจะช่วยพยุงกระดูกและไขข้อได้ ผมเองเนี่ยผมยังต้องออกกำลังกายเลยนะถามว่าผมปวดหลังไหมผมก็ปวดเนี่ย บางทีนอนที่นอนเนี่ย นอนนอนนอนอยู่ปุ๊บผมลุกขึ้นมาถึงปุ๊บผมมายกน้ำหนักอีกห้าสิบทีก่อนขึ้นลงไปนอนอีก ซึ่งผมจะมีโอกาสปุ๊บผมออกกำลังกายเลยนะเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคงสภาพและแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ลองทำนะผมก็จะบอกแนะนำอยู่สองท่าท่าที่หนึ่งนะ
อืม
นั่งแล้วก็เหยียดขาไปตรงๆนะครับชูแขนขึ้นเหนือศีรษะหายใจเข้าลึกๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาก้มตัวลงไปแล้วก็เอาเท้าเอามือไปจับที่ปลายเท้าเราพร้อมกับหายใจออกให้ท้องแฟบเลยนะทำเงี้ยแล้วก็
อืม
ชูมือขึ้นมาอีก ทำนี้สักสิบครั้งนะ จากนั้นมาก็นอนคว่ำ แล้วก็กางแขนกางขา ยกศีรษะยกแขนสองข้างยกขาสองข้างขึ้นมา ยกขึ้นมา ถ้าตอนยกหายใจเข้าก็ดีนะ ระวางลงไปก็หายใจออกอย่างเงี้ยนะยกขึ้นมาแล้วก็วางลงยกขึ้นมาแล้วก็วางลงอีกสักสิบครั้งสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับถ้าท่านทำบ่อยๆนะ
ค่ะ
อาการปวดหลังของท่านจะดีขึ้นแล้วก็ดูที่นอนหน่อยนะ
อืม
ว่าที่นอนของท่านเนี่ยมันนิ่มเกินไปหรือเปล่า ควรจะนอนที่นอนค่อนข้างจะแข็งนิดนึง นะครับเพราะว่าการที่นอนที่นอนนิ่มๆ โดยเฉพาะที่นอนสปริงอ่ะหรือบางคนนอนฟูกเดี๋ยวนี้ฟูกก็หายากแล้ว นอนฟูกแล้วมันเป็นหลุมอ่ะจะเป็นสาเหตุอันนี้ทำให้ปวดหลังนะ เราหาที่นอนที่มันแข็งๆสักนิดนึง นะครับโอเคนะยังไงก็ต้องอาจจะต้องไปหาหมอหน่อยนะครับก็ตรวจดูว่าเกิดจากปัญหาอะไร
ค่ะ อื ม
อันนี้ไม่น่าจะปวดหลังไปตลอดนะน่าจะหายได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณบิ๊กนะคะอายุห้าสิบเก้าจากปทุมธานีมีอาการหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมนะคะเอ่อ แอล สี่ กับ แอล ห้า ค่ะเป็นมาสิบปีตอนนี้ปวดร้าวลงก้นแล้วก็สะโพกขาด้วยค่ะหมอจะผ่าตัดแต่ว่าไม่อยากยังไม่อยากผ่าเคยไปทำกายภาพแล้วนะคะจนหมอบอกว่าต้องผ่าแล้วล่ะถ้าไม่ผ่าจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเลยใช่ไหมครับนี่ถามมาแบบนี้
เออผมยังไม่กล้าบอกนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ได้เห็นคนไข้นะแต่ผมอยากให้คุณบิ๊กนะคุณบิ๊กลองฟังดีๆนะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคนที่ปวดและปวด จากหลังนะแล้วบางทีปวดร้าวไปที่ก้นแต่ก้นลงไปที่ขาด้วยนะ ท่านลองทำอย่างนี้นะครับว่าท่านหาโต๊ะหรือเก้าอี้หรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะรับน้ำหนักของท่านได้ดีๆนะ
อืม
ท่านยกขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนเวลาทำเนี่ยทำทั้งสองข้างนะ เอาเอาเอาข้างซ้ายก่อนก็ได้เอายกขาข้างซ้ายเนี่ยขึ้นไปวางบนบนโต๊ะ นะครับโดยที่งอเข่าเข้ามาแล้วก็เอาขาข้างซ้ายหรือขาข้างซ้ายก็เอาเท้าของเราเนี่ยเฉียงมาทางด้านขวา นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเจ็บตรงก้นมากเลยนะเจ็บตรงก้นแล้วอาจจะร้าวไปถึงหลังก็ได้นะ จากนั้นท่านจะก้มตัวให้ให้
ค่ะ
ให้ตัวของท่านเนี่ยแนบไปที่พื้นโต๊ะอะไรนะ เพราะฉะนั้นท่านจะเจ็บตรงบริเวณก้นมากถ้าเจ็บแบบดีแสดงว่าโอเค น่าจะจะช่วยได้ แล้วเราทำเนี่ยทำข้างซ้ายปุ๊บก็ทำข้างขวาทำเหมือนกันนะนะยกขาขวาขึ้นไปวางบนโต๊ะแล้วก็เอาขาเท้าขวาเนี่ยออกไปทางด้านซ้ายทำเป็นก้มตัวโน้มตัวลงไปให้แนบ หน้าที่โต๊ะให้มากที่สุด เส้นเอ็นบริเวณก้นกับขากับหลังจะถูกดึงตัวมาก ถ้าถ้ามันเจ็บ
อืม
แสดงว่าดีลองทำอย่างนี้บ่อยๆสินะครับอาจจะช่วยได้
ค่ะ
ส่วนเรื่องจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดเนี่ยท่านลองทำอย่างนี้ดูแล้วจากนั้นมาเนี่ย เราทำอีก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 สองท่าที่ผมบอกนะครับว่าที่ที่คนที่บอกว่าปวดหลังอะ นั่งท่านั่งแล้วจะทำให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยแข็งแรงขึ้น ผมอยากให้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไปเข้าโรงยิมดูสิ
อืม ค่ะ
ลองเข้าโรงยิมอยู่ที่เอ่อหาโรงยิมที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะท่านเข้าไปโรงยิม แล้วท่านลองไปสร้างกล้ามเนื้อลำตัวของนั้นของท่านเนี่ยให้แข็งแรงขึ้น ตอนที่ผมอยู่ยังไม่เกษียณอยู่กระทรวงเนี่ยผมจะมีเครื่องนึงที่ผมชอบใช้มากเลยก็คือ มันจะเป็นที่นั่ง แล้วก็มีท่อนเหล็กมาอยู่ที่หน้าอกเราแล้วก็มีน้ำหนักถ่วง ถ้าเรามาไว้ด้านหน้าเราแล้วเราก็งอตัวลงไปเนี่ยมันจะได้เป็นการเล่นกล้ามท้องแต่ถ้าเราท่อนท่อนเหล็กที่หุ้มด้วย ด้วยฟองน้ำเนี่ยมาไว้ข้างด้านหลังแล้วเราก็เหยียดตัวออกไปเนี่ยมันจะได้กล้ามเนื้อหลัง ทำข้างหลังข้างหน้าด้วยเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อหลังเนี่ยแข็งแรงเนี่ย
อืม
ผมทำจริง
ค่ะ
สองพันครั้งโดยมือข้างหนึ่ง ถือน้ำหนักสามกิโลนะแล้วก็ทำแบบต่อเนื่องกันเลยนะพอจะเสร็จเนี่ยสองชั่วโมงเรียกว่า ลงมาเนี่ยเดินไม่หมดแรงเลยล่ะนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าไม่หิวข้าวเลยแล้วผมผมผมทำอย่างนี้นะ หลังเหลืองหายปวดหมดเลยนะไม่ปวดหลังเลย
ค่ะ
ลองดูสิครับอย่าเพิ่ง
อืม
อย่าเพิ่งไปผ่าเลยลองทำอย่างที่ผมว่าก่อนแต่ต้องใช้มีมีความวิริยะอุตสาหะมากหน่อยนะท่านอย่าอย่าอย่ายอมแพ้ง่ายๆนะไม่มีไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกครับ
ค่ะ อืม อ่าฮะ ค่ะ อืม
ต้องต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะนะครับ
ค่ะ ในการ ค่ะเป็นเคสเคสไปนะคะสุดท้ายคุณวิเลียดนิดนึงนะคะถามเพิ่มเติมเรื่องเข่าปัจจุบันนี้ตามคลินิกก็จะแนะนำการฉีดยาชะลอการผ่าตัดเข่าไปได้ถามว่าถ้าเสื่อมแล้วเนี่ยควรผ่าหรือว่าควรฉีดชะลออย่างที่คลินิกแนะนำคะคุณหมอ
เอ่อผมไม่กล้าบอกว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลนะแต่ถ้าสำหรับผมนะผมไม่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 ฉีด ถ้าผมเจ็บเข่าผมไม่ฉีดหรอก
ค่ะ
<laughs> มันชะลอการผ่าเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกบางทีก็เขาจะมีคนนึง
อืม
เขาจะเขามักจะเป็นเรื่องของการโฆษณาว่ามันใช้สเต็มเซลล์ใช้อะไรต่างๆเนี่ย แต่ผมถ้าให้ผมเดานะมันจะส่วนหนึ่งต้องเป็นสเตียรอยด์ ถ้าเราใช้สเตียรอยด์ผสมยาชาเนี่ยฉีดเข้าไปในเข่านะท่านจะหายเจ็บทันทีเลยพอฉีดปุ๊บโอ้โหคุณหมอเก่งมากเลยครับฉันหายเจ็บเลยเดินออกไปจากคลินิกได้อย่างสบายเลย นะครับแต่มันก็ไม่แค่ เหมือนกับเรากินยาเราฉีดยาชาล่ะมันก็จะไม่เจ็บ พักหนึ่ง นะครับเดี๋ยวก็เป็นอีก เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่าจำเป็นจะต้องผ่าก็ผ่าสิครับ ผ่าเร็วก็ใช้ได้เร็วผ่าช้าก็ใช้ได้ช้าถ้าถามว่าใช้เข่าไปที่เราผ่าตัดไปเนี่ย
อืม
ใช้ไปนานเท่าไหร่ เหมือนกับผมถามหมอตาเนี่ยบอกว่าเอ๊ะผมเป็นต้อกระจกนิดๆหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า ผมควรจะทำหรือยังเขาบอก บอกอาจารย์อาจารย์ผ่าเร็วก็ใช้เร็วผ่าช้าก็ใช้ช้าเขาบอกใช้ได้นานเท่าไหร่เขาบอกเผาไปพร้อมกัน
ค่ะ
ก็คือใช้ไปจนตาย เข่าก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
ผ่าเร็วก็ใช้เร็วผ่าช้าก็ใช้ช้าใช้เวลานานเท่าไหร่ก็เผาไปจนตายแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เผาตายตายไปพร้อมกันเผาไปไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ จะเหลือเข่าเทียมให้เป็นที่ระลึกผมยังเก็บข้อสะโพกของแม่ผมไว้เลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าก็หมดเวลานะคะคุณหมอฝากนิดนึงค่ะสัปดาห์นี้ค่ะก่อนจะเจอกันในอีกสัปดาห์หนึ่ง
ครับ เอ่อ ถ้าใครจะต้องการที่จะปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวเนี่ยนะครับ ผมให้เบอร์โทรแต่ท่านอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้แล้วก็อย่าโทรที่ไม่ใช่เวลานะถ้าไม่โทรไม่ใช่เวลาเนี่ยท่านจะขอปรึกษาหน่อยอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวผมบล็อกเลยนะผมไม่ให้โทรนะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ หก สอง วันจันทร์กับวันอังคาร สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นสองวันนี้เท่านั้นนะครับเวลาอื่นขออภัยท่านเกิดนึกว่าขอถามหน่อยอะไรเงี้ยบางทีผมกำลังทำงานอยู่ผมกำลัง มีธุระอยู่เงี้ยผมก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวบ้างแล้วผมก็ไม่ได้คิดสตางค์อะไรผมไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะท่านก็ต้องกรุณาให้ให้เกียรติแล้วก็เกรงใจกันหน่อยนะถ้าท่านโทรมาโดยที่ไม่เกรงใจผมผมก็จะ
ค่ะ
บล็อกเบอร์ท่านไม่ให้โทรหาผมเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นวันจันทร์กับวันอังคารนะ
ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราค่อยเจอกันนะคะคุณหมอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยศิวิลัย สมทรง